ทำอะไรเพิ่มอีกกันแหละ
เพื่อนๆดูนี่สิ เซอร์ไพรส์ต้อง สู่ใต้
สู่ใต้ทะเล
ดึกดำบรรพ์
เป็นฟอสซิลหอยแหละลูกมันเป็นเปลือกหอยให้ทุกอย่างเล็กลงลูก 1 2 3
เพื่อนดูนั่นสิ
มันเตรียมตัวทำไม
กินแล้ว สวัสดีค่ะวันนี้น้องGeNeพาเพื่อนๆมาที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาของภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ ทางเดินที่จะเข้าไปชมจะเห็นรูปปั้นมากมายตั้งอยู่รอบนอก
สวยไหมลูกรูปปั้น
สวยมากแม่ขาถามหน่อยทำไมช้างมันลดไปสองงาคะ
จริงๆถ้าในยุคดึกดำบรรพ์ช้างก็จะมีวิวัฒนาการอยู่ที่สีงาเอาล่ะเรามาถึงตึกที่เป็นตึกเกี่ยวกับธรณีวิทยาแล้วเนอะ ด้านในเราก็จะค่อยๆเดินขึ้นไปตรงนี้ทางเดินจะเป็นยังไงนะGeNe
ทางเดินเหรอคะส่วนทางเดินเดินขึ้นตึก
ใช่
ได้สองทางมีทางลาดกับบันไดค่ะ
GeNe ร้องเพลง
แม่นั่นแหละ เพื่อนๆดูนี่สิ เซอร์ไพรส์ตั้งแต่แรกเลย
ตกใจไหม
ตอนแรกก็ตกใจ
ชื่อสเต็กโตโซลัส
หนูสงสัยมันมีแค่ไดโนเสาร์ที่ขยับได้แต่ทำไมต้นไม้ขยับได้ด้วยอ่ะ สองตัวเหรอ ก็สองตัว เนเธอร์แลนด์ตรงนั้นค่ะ
เดินนำไปเลย
แต่คนนี้ยังสไลด์มือถืออยู่เลยค่ะ
แอบสไลด์นิดนึง พร้อมพร้อมเราจะเข้าไปชมกันละ
พร้อมตั้งแต่เกิด
พอดีช่วงนี้เขาเรียกนะช่วงนี้วันหยุดเนาะ
วันหยุด
คนมาเที่ยวกันเยอะแยะเลย เด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เอ้ยพร้อมยังพร้อมยัง เข้าสู่ประตูมิติมหัศจรรย์
ปิ๊วช่างกลัวเสียจริง
แอบดูซิเริ่มจากอะไรเนาะ
เริ่มจากลาวาตรงนั้น
ลาวา อ้าวพร้อมยังคะ
ตกใจ
อันนี้ห้องแรกเริ่มเลย ห้องแรกเริ่มเราจะเจอกับ ลาวา
กับน้ำตก
ใช่ ลาวาลาวาไหลเป็นน้ำตกเลย
นี่น้ำตก
สู่ใต้ทะเล
ดึกดำบรรพ์ ใช่เป็นน้ำตกที่สวย
มหายุคพาลีโอโซจิก ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ห้องนี้ละ ห้องแรกที่เราจะเจอกัน ห้องเกี่ยวกับสัตว์ใต้ท้องทะเล ด้านในเป็นยังไงGeNeอธิบายหน่อยสิ
ด้านในห้องนี้จะมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลค่ะ
ใช่ ด้านในก็จะเป็นสัตว์เซลล์เดียวหรือว่าสัตว์ที่โครงสร้างไม่ซับซ้อน อย่างเช่นปลา หอย ปลาหมึก ทุกอย่างจะอยู่ภายในท้องทะเล เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ย สิ่งที่เกิดก่อนจะอยู่แต่ในแม่น้ำหรือในท้องทะเล เพราะว่าในส่วนนี้ท้องทะเลหรือพื้นน้ำมีพื้นที่ใหญ่กว่าพื้นดิน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะวิวัฒนาการเพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปอยู่บนบกหรือบนพื้นดิน เปลี่ยนจากที่เป็นสัตว์เซลล์เดียวหรือโครงสร้างไม่ซับซ้อน เป็นโครงสร้างเริ่มซับซ้อนขึ้น
ถ้าตอนมืดๆแบบนี้นี่กลัวจริง
ใหญ่ไหม
ใหญ่
อันนี้ส่วนที่อันตรายที่สุด
เพื่อนๆรู้ไหม พิพิธภัณฑ์ทางธรณีวิทยาที่ใหญ่ที่สุดนั้นจัดแสดงความรู้ทางธรณีวิทยาที่สำคัญ 8 โซน โลกของเราทะเลดึกดำบรรพ์มหัศจรรย์ไดโนเสาร์ป่าดึกดำบรรพ์ยุคทองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซากดึกดำบรรพ์เรื่องของมนุษย์ธรณีภัยพิบัติธรณีวิทยาเป็นวิทยาศาสตร์การภาพที่ศึกษาองค์ประกอบโครงสร้างและกระบวนการธรรมชาติของโลกเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาทางธรณีการก่อให้เกิดทรัพยากรธรณีซึ่งได้แก่หินแร่และหินโตเรียมซึ่งมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ร่วมทั้งซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกเก็บไว้ในชั้นหินทรัพยากรธรณีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและใช้แล้วหมดไป พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรณีโดยการเก็บรักษาตัวอย่างหินแร่และซากดึกดำบรรพ์ให้ประชาชนได้ศึกษาและเยี่ยมชม
อ๋อ มันเป็นรูปร่างคล้ายๆพวกไอ้นี่เลยลูก อันนี้ของปะการัง ฟอสซิลดอกไม้ทะเล
เฮ้ยทำไมมันเหมือน
ไม้กลายเป็นหิน นี่อยู่ที่จังหวัดตาก
หรอ มันนิ่มจัง
มันใส่หน้าให้GeNeด้วย
มันนิ่มจัง ฮิปโปเหรอ อยู่นี่
แล้วก็ชี้นู่น
ตอนนี้มันอยู่นี่
เสียดายนิดนึง
ช่างนุ่มเสียจริง
GeNe ยืนเร็ว
ตัวที่ดุที่สุดไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตัวไหนดุกว่าตัวนี้อีก
ไทแรโนซอรัส ไหนGeNeอธิบายได้ไหมลูกในห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอเคค่ะช่วงปลายยุคมีสภาพอากาศ เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทำให้ ไดโนเสาร์สัตว์ต่างๆสูญพันธุ์ยังมีอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนโลกทำให้สิ่งมีชีวิตรวมทั้งไดโนเสาร์หมดไปจากโลก
ใช่ คือจริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะก็คือมันก็ดำเนินชีวิตมาได้อยู่หลายร้อยล้านปีเนอะ
และก็
จนวันหนึ่ง
ภูเขาไฟระเบิดแล้วก็
อืม
อุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนโลกทำให้ไม่มีอากาศหายใจเพราะว่าด้าน
ใช่
นอกโลกมันมีแต่ฝุ่นแล้วก็หาอาหารไม่ได้
เออ ใช่ ทำให้ไดโนเสาร์ทำไมนะ
สูญพันธุ์
สูญพันธุ์คือไม่มีอะไรกินใช่ไหมลูกพอมันไม่มีอะไรกินเราก็อาจจะอยู่ยังไงไม่มีอากาศหายใจ
ไปจากโลก แล้วก็ไม่มีอากาศ
แล้วด้วยความร้อนทำให้มันทนไม่ไหวมันก็ค่อยๆล้มตายทีละตัว จนหมดไป
จน หมดไปจากโลก
ใช่
และ
แล้วก็เกิดเป็นยุคใหม่ขึ้นมา
ยุคเลี้ยงลูกด้วยนม
อืมถูกต้องจ้า ข้างหน้ามีกระดูกไดโนเสาร์ให้ดูนะจ๊ะ เอาเรามาถึงนกกระจอกเทศแล้วจ้า
มันไม่มี
สัตว์ปีกมันก็มานะ
นี่
เห็นป่ะนี่ลูกไดโนเสาร์ป่ะเนี่ย หรือทีเล็ก
นั่นไข่นี่
อ๋อ โอวีแรปเตอร์ลงมาชนโลกเราแล้ว เมื่ออุกกาบาตชนโลกแล้วเกิดอะไรขึ้น และ ก็จะเป็นยุคนี้เลย ยุคใหม่ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
คือไดโนเสาร์ตายแล้วแหละพอมันตายหมดปุ๊บมันก็เปลี่ยนยุคใหม่มันก็เริ่มเป็นสัตว์ใหม่สัตว์กลุ่มใหม่ที่ค่อยๆกลายเป็นกลุ่มนี้
อยากเป็นโลมาจังบุย
อยากเป็นโลมา ที่เกาะคาด้วยนะจ๊ะไอตัวเนี้ยมันอยู่ที่เกาะคา
เหรอ ว้าว
มันเป็นหมาป่าไฮยีน่า
แมว
มันเป็นนักล่า
พ่อมีคนแอบดูแล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เฮ้ยโผล่อะไรตรงนู้น แพนด้า
เห็นยังมีหมาแพนดี้อยู่ข้างบน
อ๋อนี่เป็นยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นสัตว์แบบ
สัตว์ที่เป็นผู้ถูกล่า
เดี๋ยวนะนี่อะไรนะ
ควาย
เพื่อนเพื่อนดูนั่นสิ
มันเตรียมตัวทำไม
กินแล้ว
มันจะลงมากินเราแล้ว อันนี้มาแล้วจ้า วิวัฒนาการของช้างบ้านเรา ก่อนจะมาถึงช้างปัจจุบันมันเปลี่ยนมาเยอะเลยลูกตั้งแต่ช้างปากใหญ่ปากยาว เห็นยัง
ช้างหูสั้น
โฮโมเซเปียน
คืออะไรอ่ะ
ชื่อเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์ได้ไหม
โฮโมเซเปียน
เผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นพวกโฮโมเซเปียนก็คือมนุษย์ยุคหินน่ะลูก
นั่นคืออะไร
อันนี้คือหินที่เขามาใช้ทำเป็นพวกอาวุธพวกใช้งาน
เปล่า
หนูลองไปดูดิ นั่นแหละ พวกหินละลูก แร่หินเอามาทำเพื่อเป็นพวกอาวุธเนี่ยอาวุธของเขา ด้วยความที่มันเอามาลับมาทำนู่นนี่นั่นจนมันคมเป็นมีดเป็นดาบเป็นขวานเอามาใช้งานห้องเข้าห้องต่อไปนะจ๊ะ
เป็น ครับ
เราจะเข้าถ้ำกันอีกแล้ว
ใช่
เป็นเหมืองเราจะไปทำเหมืองนะ
เราจะเข้าเหมืองแล้วเด้อ
อันนี้เขาจำลองเป็นทางเข้าเหมืองอุโมงค์เห็นไหมที่มีไม้ค้ำ
เป็นอุโมงค์ ที่จีนบอกว่าในเหมืองเป็นไงเป็นอย่างนี้เลย
แต่ก็
เหมือนเราดูหนังฝรั่งไหม
แบบบุดจอ
ใช่เอาไว้ขุดเจาะแต่ตรงนี้เจาะไม่ได้นะเจาะคือถล่มนะลูกพวกนี้ก่อนเขาจะเจาะเขาจะดูก่อนว่าตรงไหนมีและตรงไหนไม่มีเจาะซีซัว พังเลย ใจป่ะ
ถล่มใส่เราทั้งหมด
ถล่มใส่เราสิ เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าอธิบายด้วย
กิจกรรม วันนี้หนูน้องจีนสนุกมากเลยที่ได้ไปพิพิธภัณฑ์มาได้เรียนรู้กับซากดึกดำบรรพ์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ GeNe Big World ด้วยนะคะ บ๊ายบาย